ค่ะทุกสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ เราก็จะสรุปหัวมันใหญ่นะคะ ก็คือว่าอันดับแรก คือแปลงนั่น มันทำมันมาหลายปีแล้วเนาะแม่เนาะ ใช่ไหม ทำมันมาหลายปีแล้วแปลงนั่น แต่ว่าเราเช่าที่เขา เพิ่งปีนี้เป็นปีที่สองแต่ปีแรกที่เราเช่าเขาคือ เราได้ตันกว่า แล้วมาปีนี้เราได้ไร่ละห้าตัน ซึ่งมีพี่ๆหลายคนที่เม่นมานั่นก็อ่านทุกคอมเมนต์แหละนั่นก็เห็นว่าพันธุ์อะไร นั่นจะบอกว่าส่วนมากจะเป็นแปดหนึ่งแล้วก็เกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์มีอยู่สามแถวแล้วแม่เนาะก็เป็นอ่าทัดร่องกับประมาณรวมประมาณสักสิบกว่าแถวได้เกษตรศาสตร์ แล้วก็มีพี่ถามว่าอุ้ย เขาไม่เห็นขี้โม้อะไรขนาดนี้เลยตามจริงอ่ะคือ ตั้งแต่เกิดมาน่าไม่เคยเห็นแม่ปลูกหัวมันหัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ไม่เคยปลูกมันใหญ่ขนาดนี้จริงๆอันนี้คือเป็นปีแรกแล้วก็ครั้งแรกที่ปลูกหัวมันใหญ่ แล้วก็จะมีอีกแม่หนึ่งคือว่า เนี่ยคนที่ได้สิบห้า อ่าสิบห้าตันต่อไร่ยังไม่เห็นขี้โมขนาดนี้คือแบบว่ามันก็แล้วแต่พื้นที่ปลูกเนาะแม่เนาะ แล้วแต่พื้นที่ดินแล้วก็แร่ธาตุดินที่อยู่ข้างล่างเนาะก็คือตามจริงอ่ะ ก็มันก็ไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่ แล้วก็ไม่เหมือนกันกับคนปลูกแล้วก็จะมีบอกว่าคุมหญ้าใช่ถ้าเกิดเราคุมหญ้าแล้วก็มีเงินใส่ปุ๋ยอ่ะ มันก็จะได้ แต่ว่าครั้งนี้เราหมดไปประมาณสามหมื่นกว่าบาทรวมค่าคนงานแต่ยังไม่รวมค่ารถแล้วได้เงินเท่าไหร่ประมาณเก้าหมื่น ก็จะได้กำไรประมาณหกหมื่น ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ อะไรอีกนะค่ายิปซัมคือตอนแรกอ่ะ เอ่อเราใส่ขี้ไก่ หมดหกพันกี่ เท่าไหร่นะแม่ ขี้ไก่เองเท่าไหร่นะ
ค่าปุ๋ยหกค่าปุ๋ยมันตอนนั้นมันก็สอบละแค่แปดร้อย
กระสอบละแปดร้อย ขี้ไก่อะที่ซื้อมาเหรอ
ก็หมดประมาณหมื่นเอ็ด ค่าปุ๋ยค่าไก่ก็หมดประมาณหมื่นเอ็ด
ค่าปุ๋ยกับขี้ไก่อะหมดประมาณหมื่นเอ็ดส่วนกินแคลกับอันตากินอันตากินเนี่ยคืออ่า แกขายกระป๋องไอ้กระปุก
ถังถังละ
ถัง ถังละห้าเท่าไหร่ห้า
พันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งร้อย
สิบลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยไม่ใช่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ยิบซ้ำเนี่ยยิบซ้ำตันละสี่พันสอง ตอนนี้นะคะก็ใส่แค่นี้ แล้วก็ถามว่ายกล่องเท่าไหร่เอ่อยกล่อง ของพ่อเท่าไหร่ฮืออันนั้น
พ่อมันร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบระยะห่างการปลูกก็คือหนึ่งร้อย ต่อ หนึ่งร้อยไม่งั้นก็อาจจะเป็นหนึ่งร้อยคูณร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะคะก็ระยะห่างการปลูกนี่มันก็คือห่างมาก แล้วก็อะไรอีกนะหนูลืม ถามว่ามีคนบอกคีโมใช่หนูคีโมมันก็คือเรื่องจริงอ่ะ ก็คีโมเนาะแม่เนาะแต่ว่าก็คีโมไปคีโมมาก็คือเห็นหัวมันใหญ่ แต่ว่ามันก็ใหญ่ทางแปลงมันจะมีส่วนหนึ่งคือที่ไม่ใหญ่คือจะต้องเป็นลมไม้เพราะว่ามันเป็นลมไม้มันก็เลยไม่เกิดและอีกอย่างคือมันที่เราได้มาปลูกอ่ะคือมันต้นไม่สมบูรณ์ ต้นไม่สมบูรณ์แบบแทบจะหักก่อไฟได้เลยเนาะแม่เนาะตอนที่ตอนที่เอามา แล้วอีกอย่างคืออ่ามันเขาตัดตั้งแต่เดือนสิงหาแต่ว่าเอามาปลูกเดือนพฤศจิกามันก็คือระยะเวลานานมากที่จะเอามาปลูก แล้วก็เกิดเป็นโรคใบด่างหลายๆคนก็หลายๆแปลงก็จะเป็นโรคใบด่างคือกัน ก็คงจะเข้าใจในความรู้สึกนี้นะคะ แล้วถามว่าเปอร์เซ็นต์ดีไหมก็ตอบไปว่า
เปอร์เซ็นต์
<laughs> ได้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ มันก็ไม่ค่อยได้เปอร์เซ็นต์เยอะเท่าไหร่มันถูกฝนพ่อบอกว่ามันถูกฝน มันถูกฝนเพราะว่าเรา
แต่ถ้าว่า
เราคุณมีฝน
ถ้าว่าต้นมันสมบูรณ์
ถ้าเป็นหน้าแรงอ่ะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ยขาดดอก
ถ้าเป็นต้นสมบูรณ์นะมันคงจะขาดไม่ขาดอะไรละสิบกว่าตันนะเพราะว่ามันก็แต่ละเงามันก็มีแต่ยี่สิบสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโลต่อต่อเงาเนาะแต่ว่าที่ดินเองมันมันค่อนข้างไม่สมบูรณ์มันก็เลยได้อยู่ส่วนหนึ่งเสียสองส่วน
อืม ใช่ ได้ได้ส่วนหนึ่งเสียสองส่วนนะก็มันมีหกไร่เนาะคือแปลงนี้จะเป็นแปลงสาธิตที่เราทำแต่ส่วนแปลงอื่นๆก็จะได้หัวน้อยๆอย่างที่บอกแหละไม่เคยได้หัวใหญ่
ถ้าพูดถึงทายดีว่าตกนรกอย่างเดียว
<laughs> พรุ่งนี้จะไปอ่าขุดมันหัวล่าสุดอาบน้ำเสร็จผูกไปนอนโอ้ยหัวจะปวดหัวจะปวดอย่างรุนแรงไม่มีคำบรรยายใดๆ
แม่น่ะฝันแม่นจริงก็ไม่ได้หวย
น่ะน่ะพูดเรื่องหัวอีกแล้วหัวจะปวดอีกแล้วนางเนี่ยอ่าแล้วมันจะมีคนถามอีกว่าอะไรนะหนูลืมอ่ะแม่อันแม่มันเจอแม่อะไรฮึอ่าตอนก่อนจะปลูกนี่คือลงขี้ไก่แล้วก็ไถไถครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ฉีดอ่าอันตรากินแล้วก็หว่านด้วยกรีนแคลก็อย่างที่บอกพอหว่านเสร็จแล้วก็ยกร่อง
คุ้มทำแล้วคุ้ม
ทำแล้วคุ้มอืมพอบอกว่าทำแล้วคุ้ม
เพราะว่าหวานไปแล้วมันมันอยู่ได้ห้าปีไง
ทำทำแล้วอยู่ประมาณสี่ปี
ประมาณสี่ปีเพราะว่าเราจะใช้กรีนแคลกับอันตรากินแค่ปีแรกที่ทำแล้วก็ระยะเวลาผ่านไปสี่ปีก็ค่อยใส่ใหม่อีกรอบถ้าเกิดปลูกรอบต่อไปคือใส่แค่ขี้ไก่ขี้ไก่รอบนี้เองใส่จะหมดเท่าไหร่นะ
เอาไหน
ประมาณกี่ตัน
รอบไหนรอบนี้นะ
ก็ไร่ละตันไร่ละตันปกติแต่ว่าเพียงแต่มันจะเพิ่มผลผลิตสูงสูงสุดเลยเลย
รอบเมื่อกี้ ไร่ละตันใช่ไร่ละตัน อืม แล้วปุ๋ยนี่คือปุ๋ยเอ่อเราหว่านตอนที่ได้ปลูกเสร็จแล้วประมาณสามสิบวัน
สองเดือน
สามสิบวันคนไปใส่อยู่มาสองเดือนอะไร <laughs> <laughs> คนไปใส่อยู่ยังบอกสองเดือนพะนะ
เดือน
โอ้ตายแล้วอ่าแล้วก็มีพี่ๆที่บอกว่าเออถ้าเกิดคุมยา แล้วก็ ใส่ปุ๋ยเยอะๆอะไรเงี้ยใช่มันก็ถูกมันก็แล้ว
ยามันนั่นแล้วก็ใส่เสียมันโอเคอยู่
ใช่ แต่ว่าพี่นั่งหยิบบอกเด้อมันจะมีแปลงหนึ่งที่แม่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ขี้ไก่ แต่ว่าหัวมันก็น้อยคือเก่าเอาง่ายๆมันก็แล้วแต่พื้นที่ดินแล้วก็แล้วแต่ การดูแลเอาใจใส่ ปุ๋ยมันก็สำคัญแต่ยุคเนี่ยปุ๋ยมันแพงอะไรที่แบบว่าประหยัดได้ก็คือประหยัดนะเนาะจะบอกให้ ก็ไม่ได้อยากจะเชิญชวนหรอกแต่ว่าแค่อยากจะบอกว่าลองลองเปิดใจดู <laughs> ใส่แค่ครั้งเดียวแล้วก็ยาวไปอีกสี่ปีแล้วแม่เนาะ
ใช่
เฮ้ยของถูกๆแบบเนี้ยไม่มีในโลก จริงๆ เราต้องลอง แล้วเราจะรู้ว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะ ลูกก็นอนพ่อก็นอน สรุปแล้ววันนี้ไม่ได้กินดอกเขา
ต้องมาเดินรถนั่งหน้าจังหน่อยลูก
กูวันนี้จะไปกินชาบูที่บ้านยายลี อ่ะเกี่ยวอะไรกันในคลิปเนี่ยที่แน่คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายแต่กำไรแบบคุ้มๆเห็นๆนะคะ
มันก็รถตะกวนกวางอยู่ที่ไม่แต่หลัง
ก็คือกำไรกำไรเออเออใช่ใช่ถ้าเกิดกำไรนี่มันได้หกหมื่นแต่ว่ามันก็หลายคนจะบอกว่ามันไม่คุ้มเพราะว่ามันอยู่เวลาระยะเวลาประมาณ ปีหนึ่งแต่ว่ามันแปลงนี่อยู่ระยะเวลา สิบเดือน สิบเดือนได้หัวใหญ่ขนาดนี้ก็โอ้ยดีใจแล้วเพราะว่าชาวเกษตรกร แบบ ไม่ค่อยได้ใส่ใจดูแลได้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วแหละจะบอกให้ จริงๆค่ะบ๊ายบาย เอ่อเหลืออีกอย่างหนึ่งคือเหลืออีก ถ้าเกิดพี่ๆก็รอดูติดตามดูนะคะเพราะว่าเราจะลงปลูกประมาณต้นเดือน ต้นเดือนนี่แหละ อ้าวแม่มันวันที่หนึ่งตุลาแล้วนี่วะ
ใช่
ตุลานี่แหละ
ยังไม่ได้พันมันเลย
พักอีกประมาณสี่ห้าวันก็ได้
อ่า
ฝนไม่ถ้าฝนไม่ตกสักอาทิตย์หนึ่งก็คงจะปลูกได้
ถ้าเกิดฝนไม่ตกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งก็จะปลูกได้นะคะเพราะว่าอันนี้ก็จะเตรียมปลูกแล้วอันนี้ก็จะปลูกแปลงสาธิตนะคะก็รอดูก็ให้ดูแค่หกไร่แล้วพอทีเหลือก็งูปลาปลาไปก่อนละกันเพราะว่ายังไม่มีทุน <laughs> บ๊ายบาย